ผม รักคนดูนะครับ ขอโทษที่หายไปนานแล้วก็ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ทำคลิป โทรศัพท์ก็ เนาะ อย่างนั้นแหละ รอบนี้ก็ใครอยากให้มีกิจกรรมก็อยากอนุนะ ก็คอมเมนต์ข้างล่าง แล้วไอ ทำไงเดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนชื่อช่อง ทุกคนต้องจำให้ได้นะ รูปภาพก็เปลี่ยน คนที่ติดตามอยู่น่าจะจำได้นะครับ เพราะว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจ ว่าเราผมรักคนดูจริงๆ งั้นแค่นี้แหละนะบายบายบายครับ ถ้าวันไหนได้ลงคลิปเดี๋ยวผมจะแจ้งนะ ไปแล้วนะครับ